ดอกรักผลิบานที่กลางใจเป็นมังงะเล่มหนึ่งที่เล่มแรกๆเราซื้อมาเป็นปีๆละดองไว้โคตรจะนานกว่าจะได้เปิดอ่านก็ตอนนี้แหละแต่พอได้เปิดอ่านมันก็แบบโอ้ชีสผมดองเรื่องดีๆแบบนี้ไว้ทำถ้วยอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับผม kiff นานๆกว่าจะเจอมังงะสักหนึ่งเรื่องนะที่อ่านแล้วรู้สึกว่ามันหยุดอ่านไม่ได้เลยเว้ยแล้วครั้งนี้ดอกรักผลิบานที่กลางใจก็เป็นมังงะเรื่องนั้นที่ผมไม่หยุดอ่านไม่ได้เลยมันดีซะจนเข้าไปอยู่ในใจผมเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองคลิปนี้ผมจะมาป้ายทุกคนให้ไปลองกันและสำหรับใครที่ได้ลองอ่านแล้วชอบเนี่ยผมว่ามาช่วยผมป้ายหน่อยในคอมเมนต์ทีนะผมอยากให้เรื่องนี้มัน mass มากๆอยากดันให้ทางสำนักพิมพ์เนี่ยออกชนกับต้นฉบับของทางญี่ปุ่นให้ได้ยิ่งใกล้เท่าไหร่ยิ่งดีเราจะพาทุกคนเข้ามาสู่ลัทธิดอกรักของผม <laughs> มาเริ่มกันเลย เรื่องนี้จะ set up จากโรงเรียน2โรงเรียนที่ตั้งอยู่ติดกันคือโรงเรียนมัธยมปลายจิโดริโรงเรียนชายล้วนระดับล่างที่มีแต่พวกบ้าบอมารวมตัวกันและโรงเรียนสตรีคิเคียวโรงเรียนคุณหนูที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานโดยทั้งสองโรงเรียนนี้จะไม่ถูกกันและถูกพร่ำสอนให้เกลียดชังกันและกันอยู่เสมอโดยเรื่องราวจะดำเนินโดยตัวเอกอย่างซึมุสกิ รินทาโร่นักเรียนมัธยมปลายปี 2 ของโรงเรียนจิโดริเด็กหนุ่มหน้าโหดผู้เงียบขรึมที่หน้าตาของเขาดูพร้อมบวกอยู่ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ชาย green flag คนดีน่ารักที่บ้านของเขาเนี่ยก็เปิดร้านเค้กอีกด้วยไม่น่ารักจังวะขัดกับหน้าตามาก และรินทาโร่ก็ได้พบกับวากุริ คาโอรุโกะเด็กทุนหัวดีของโรงเรียนที่ชอบแวะไปกินร้านเค้กของบ้านพระเอกอยู่บ่อยๆจนทั้งสองคนนั้นได้เจอกันบ่อยครั้งและได้พูดคุยและเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายด้วยกันจนตัวของรินทาโร่นั้นรู้สึกดีที่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกับเธอแต่ว่าตัวของคาโอรุโกะนั้นกลับเป็นนักเรียนโรงเรียนสตรีคิเคียวที่เกลียดชังจิโดรินี่จะเป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวในรั้วโรงเรียนที่อยู่ใกล้กันแต่เหมือนไกลกัน และนั่นก็เป็นเรื่องเกริ่นคร่าวๆของเรื่องนี้เป็นไงผมว่ามีกลิ่นอายคล้ายกับรักลับๆข้ามหอของนายหมากับน้องแมวอยู่นะที่แบบโรงเรียนอยู่ใกล้กันแต่แบบมันไม่กินเส้นกันแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ love comedy จ๋าเหมือนหมาแมวนะเรื่องนี้มันเป็นโรแมนติกดราม่านะครับน้ำดีเรื่องนึงเลยอยากจะบอกว่าแค่เรื่องราวความรักของคู่พระเอกกับนางเอกอ่ะแม่งก็โคตรฟินแล้วผมบอกเลยไอ้บ้าพวกแกจะ take care กันดีไปไหนฮัลโหลเบาๆหน่อยน้องเอ้ยพี่เห็นแล้วหยุดอมยิ้มไม่ได้เลยและเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีดีแค่ความรักที่อ่านแล้วใจฟูของพระเอกนางเอกอย่างเดียวนะครับแต่ที่สำคัญเลยอ่ะมันยังมีเรื่องของมิตรภาพของกลุ่มเพื่อนพระเอกที่อาจารย์เขานำเสนอเรื่องนี้ออกมาได้แบบโคตรดีเลยนานๆผมจะเจอตัวละครที่ support ที่ออกมาเพื่อ support เรื่องราวจริงๆอ่ะและทำได้โคตรดีขนาดนี้ทำให้เรื่องนี้แม่งออกมากลมกล่อมเหมือนแบบว่าใส่ผงชูรสเลยแล้วผมบอกเลยว่าอย่างนัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรักของคู่เอกที่แม่งโคตรดีเรื่องมิตรภาพที่แบบโอ้เพื่อนพระเอกแม่งเท่ทุกคนน่ะแบบ อ้ายโคตรสุดแบบ <laughs> ผมแม่งคันปากอยากจะแพร่มมากแม่งอยากจะอธิบายว่ามันเท่ยังไงฉากนั้นมันเป็นยังไงแต่แบบมัน spoil ไงผมอยากให้คุณได้ลองไปเห็นแล้วไปสัมผัสเองอ่ะ ถ้าคุณเห็นแล้วผมว่าน่าจะคิดเหมือนกันว่า เพื่อนพระเอกทุกคนแม่งแบบดีแบบดีมากๆอ่ะแม่งผมแทบจะไม่เจอตัวละครที่น่ารำคาญหรือว่าอ่านแล้วเจอเรื่องที่ติดใจในเรื่องนี้เลยเว้ยมันเป็นการอ่านที่ไหลลื่นมากเวลาเจออะไรที่รู้สึกว่าเอ๊ะกับบางเรื่องแล้วอ่ะสมองผมมันก็จะตอบเรื่องนั้นไปโดยความรู้สึกได้เลยทันทีอ่ะเหมือนว่าอาจารย์เขาใส่ใจในทุกบอลลูนคำพูดของตัวละคร มันเลยทำให้เวลาที่เราอ่านอ่ะมันจะซึมซับไปเองโดยอัตโนมัติอ่ะแล้วแม่งก็เพลินมากเลยเว้ย และทุกครั้งที่ไปถึงจุดไคลแม็กซ์ของแต่ละปัญหามันก็แบบโอ้ แม่ต้องมีคนหาว่าผมเวอร์แน่เลยปะเนี่ยแต่ผมคิดว่ามันสุดยอดจริงๆนะผมพยายามจะอ่านและพยายามจะหาข้อเสียให้มันด้วยซ้ำแต่แบบมันน้อยอะคุณแต่ว่ามันอาจจะมีนิดนึงสำหรับผมมันอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งหรือว่า conflict ที่สำหรับเรามันอาจจะดู basic ไปนิดนึงแต่พอคิดเรื่องนี้มาตัดคะแนนมันนะเว้ยในหัวมันก็คิดแบบ เฮ้ยมึงมองไม่เห็นพายุตรงนั้นเหรอวะ นี่มันเพิ่งเล่ม6เองนะเว้ย ตรงนั้นแม่งครึ้มมาเลยน่ะเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาแต่แบบมันใจฟูแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ กูก็มีความสุขกับเรื่องราวความรักและมิตรภาพตรงนี้ดีอยู่แล้วนะเว้ยแต่อาจารย์ครับ ผมเป็นคนอ่านคนหนึ่งที่พร้อมจะรับแรงกระแทกขอหนักๆแต่อ่อนโยนนิดนึงนะ เอาง่ายๆคือขอให้ผมที่พูดอวยผลงานอาจารย์ไปก่อนหน้านี้ ให้มาพูดอีกทีก็ไม่รู้สึกผิดก็พอแล้วครับผมเชื่อว่าอาจารย์ซากะมิคามิทำได้ผมเชื่อครับผมเชื่อ Fun fact ครับอาจารย์ซากะมิคามิได้แรงบันดาลใจมาจาก Attack on Titan เรื่องดอกรักผลิบานที่กลางใจน่ารักและอบอุ่นหัวใจมากๆเลยนะครับเนี่ยอยากทราบว่าแรงบันดาลใจของอาจารย์เนี่ยมาจากไหนหรอครับที่แต่งเรื่องนี้ขึ้นมา ฉัน <coughs> ตามเรื่อง Attack on Titan มาตลอดเลยค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เนื้อเรื่องใกล้จะจบแล้วทำให้อ่านและรู้สึกหดหู่มากเลยค่ะ เลยอยากเขียนเรื่องที่อบอุ่นหัวใจให้ทุกคนได้อ่าน เลยคิดเรื่องนี้ออกมาค่ะ แน่ใจนะครับ อบอุ่นหัวใจแน่ใช่ไหมครับ โอเคแค่ได้ยินผมก็อุ่นใจครับ เราออกจากเรื่องราวแล้วมาเข้าเรื่องภาพกันหน่อยละกันเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนะที่ภาพสวยมากๆสวยจริงๆแต่ว่าขอพูดถึงความอคติของตัวเองตัวผมเองหน่อยละกันว่าก่อนจะเข้ามาอ่านเรื่องนี้มีความคิดลึกๆนะในช่วงแรกว่าเอ้ยภาพมันค่อนข้างโล่งไปหรือเปล่าวะรายละเอียดบางฉากอะมันแบบค่อนข้างน้อยไปหน่อยและตัวละครออกแบบมาแบบตาหวานและน่ารักเกินไปเห็นบ่อยๆก็อาจจะเบื่อก็ได้ส่วนตัวเลยไม่คิดว่าตัวผมเองจะมาใส่ใจหรือว่าสนใจในเรื่องงานภาพเรื่องนี้ขนาดนั้นและพอได้อ่านไปก็เพิ่งจะมาเห็นอะไรดีๆที่ดีมากๆของเรื่องนี้เลยคืออาจารย์ซากะมิคามิเขาวาง empty space ได้ดีมากๆเพื่อใส่เทคหรือว่าเนื้อหาที่ต้องการจะเล่าอ่ะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเนื้อหาของเรื่องนี้มันจะไปสำคัญที่เทคสำคัญที่ข้อความและทุกคำมันจะตอบเรื่องราวของทุกอย่างถ้าเราอ่านมันเราจะเข้าใจเรื่องราวไปเองโดยความรู้สึกเลยเว้ยเพราะงั้นการที่เขาเว้นให้โฟกัสกับคำที่เขาต้องการจะสื่อสารอ่ะผมมองว่าเรื่องนี้มันสำคัญ แล้วก็มันสร้าง Impact ให้กับเรื่องนี้เอามากๆและเรื่องนี้เองก็ข้อความไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยแต่ความรู้สึกแม่งแบบแม่งครบจบจริงๆอะและถึงเรื่องภาพจะไม่ได้รายละเอียดจัดไปทุกช่องนะครับแต่ว่าบางช่องที่เขาต้องการจะสื่ออารมณ์ด้วยภาพอะคือมันก็ถึงเว้ยผมชื่นชมจากใจตรงนี้เลยถ้าไม่เชื่อก็ไปดูจาก Twitter ของอาจารย์แกก็ได้ก็คือแบบเอ้ยงานภาพสวยงานดีเยอะมากแบบเคยเป็นผู้ช่วยในเรื่องของ Wind Breaker ด้วยไงคือแบบโอ้โหไม่วาดซะหล่อเลย หรือวาดมิคาสะด้วยนี่แบบ ไม่กินหรือว่าเป็นเรื่องภาพตัวละครของตัวเองในเรื่องนี้ก็แบบโอ้ชีส ดีๆทั้งนั้น แต่ถ้าเข้าไปดูก็ผมขอเตือนไว้นิดนึงนะว่าก็ระวัง spoil นะครับมีบางโพสต์ที่เขาลงตอนล่าสุดของทางญี่ปุ่นนะก็ระวังนะครับผมพลาดไปเห็นแล้วแหละ เศร้าเลย <laughs> กูต้องไปเห็นทำไม <laughs> มันมีหลายเรื่องเลยนะที่ผมจะพูดถึงเรื่องนี้เอามากๆแต่บางอย่างผมว่าพวกคุณไปลองสัมผัสกันเอาเองดีกว่าเรื่องนี้แบบว่าผมว่าประสบการณ์ความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันได้ไม่เท่ากันหรอกผมขอนำเสนอความชอบทั้งหมดของผมกับเรื่องนี้ไว้เท่านี้แล้วกันครับ ผมว่าใครที่ชอบแนวโรแมนติกดราม่ามีฮิวใจ หรือว่ามีเรื่องราวของมิตรภาพอ่ะผมว่าเรื่องนี้แม่งควรค่ากับการอ่านเอามากๆสำหรับใครที่สนใจนะครับผมว่าสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปเลยหรือว่าเรื่องนี้เป็นลิขสิทธิ์ของทาง phoenix นะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนของลิขสิทธิ์กันนะตอนนี้ก็ออกมาทั้งหมด6เล่มแล้วนะครับของทางภาษาไทยส่วนทางญี่ปุ่นก็ออกไปต้อง12เล่มแล้วครึ่งทางแล้วเนี่ยช่วยกันอุดหนุนช่วยกันซื้อนะครับถึงเขาจะไม่ได้จ้างผมแต่ว่าผมก็อยากให้ยอดขายมันขึ้นเพราะผมอยากอ่านเล่มต่อสักทีอ่ะมันค้างอยากอ่านอยากให้เขาออกชนญี่ปุ่นเลยยิ่งดีและหลังจากนี้ผมลั่นไว้เลยว่าหลังจากเล่ม6ผมจะเก็บเซตพิเศษทุกเล่มผมสัญญาผมพร้อมมากที่จะเสียตังค์กับของดีๆแบบนี้ เพราะผมไม่รู้สึกพลาดมากเว้ยที่ไม่ได้ไปงานแจกลายเซ็นของอาจารย์มิคามิอ่ะที่มาไทยอ่ะที่แกมาไทยเลยนะเว้ยทำไมตอนนั้นผมต้องติดธุระด้วยวะ <laughs> กูร้องไห้อีกแล้ว ผมช่วยเริ่มให้แล้วกันครับว่าสำหรับใครที่อยากจะเริ่มนะผมว่าซื้อสักเล่ม1เล่ม2มาลองก่อนก็ได้มาลองเชิงก่อนผมว่า2เล่มนี้เป็นจุดสตาร์ทที่ดีเพราะว่าถ้าคุณชอบเนี่ยผมว่าคุณได้ลองแค่แตะๆเล่ม3อ่ะผมเชื่อเลยว่าคุณเหยียบมิดสุดใหม่แน่นอน <laughs> โอเคก็คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะแล้วก็หวังว่าพวกเราจะกลับมาเจอกันอีกนะครับผมขอบคุณมากๆไว้เจอกันครับบ๊ายบาย